สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ Honda สกลนคร โดยเซลล์พี่นกค่ะ คลิปนี้นะคะเซลล์พี่นกก็พาลูกค้าทุกท่านมาพบกับ New Scoopy i ใหม่ล่าสุดอีกสอง Type ที่เหลือก็คือ Type ที่เป็น Prestige และก็ Urban ค่ะ นี่ให้ดูนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายมากเลยที่รุ่นที่เป็น Urban นะคะ หายไปหนึ่งสีเนาะแต่ว่ารุ่นที่เป็น Prestige อยู่ครบทั้งสามสีเลยค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยว่าไหนอะรุ่น Prestige อยู่ไหนอะนะคะ เห็นตรงนี้ก็มีล้อซี่แค่คันเดียวก็คือคันสีฟ้าคันนี้นะคะ ตัวเนี้ยอันนี้ก็เป็น Urban แล้ว Prestige ตัวไหนอะด้านนู้นก็เป็น Club Twelve นะคะล้อแม็กต้องเป็น Club Twelve แน่ๆ ส่วนสามคันที่อยู่ตรงนี้นะคะ สีแดง สีขาว แล้วก็สีดำล้วนจะเป็นล้อแม็กทั้งนั้นเลย อันนี้มันเป็นรุ่น Club Twelve หรือเปล่านะคะ บอกเลยว่าไม่ใช่ นี่ ที่อยู่ข้างหน้าสามคันตรงนี้ก็คือ New Scoopy รุ่น Prestige ค่ะ แต่ว่าในโฉมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่วางจำหน่ายช่วงปลายปี สองพันยี่สิบสอง หรือที่หลายคนเรียกกันว่า Scoopy โฉม สองพันยี่สิบสาม สามคันนี้คือรุ่น Prestige ค่ะ นี่เลยนี่ชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อ้าว แล้วทำไมถึงกลายเป็นตัวล้อแม็กไปได้ บอกเลยว่ารอบนี้นะคะ Honda แบบพิเศษมากๆ จัดตัวรุ่น Prestige ให้มาเป็นล้อแม็กเลยนะคะ นี่มาเต็มมากๆ ดังนั้นเนี่ยมองแบบด้วยสายตานะคะ คิดว่าเป็นตัว Club Twelve นะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างจากตัว Club Twelve ก็คืออันเนี้ยจะเป็นกุญแจแบบเสียบอยู่นะคะนี่จะไม่ใช่กุญแจรีโมทแบบรุ่นที่เป็น Club Twelve แต่อย่างใดนะคะ นี่กุญแจเขาจะอยู่ตรงนี้ เป็นกุญแจแบบเสียบนะคะ อันนี้ก็พาดูรถทั้งสามสี แต่ว่าสเปคอื่นๆนะคะ ให้มาเหมือนกันหมดเลยนี่ถือว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวสติกเกอร์ที่ให้มาก็เป็นตัวนูนเหมือนกัน เป็นคำว่า Scoopy แล้วก็มีคำว่า Prestige อยู่ตรงนี้นี่ครอบท่อไอเสียนะคะ ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนี่อันนี้เราดูสีแดงกันอยู่นะคะอืมให้ดูแบบเต็มๆคันนะคะ จะได้ประกอบการตัดสินใจได้ง่าย อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบในส่วนของอาชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือ หรือที่เรียกว่า เอ ซี Socket นั่นเองค่ะ ต่อจากสีแดงเทานะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะ สีขาวเทานี่ ให้ดูกันแบบใกล้ๆ สีขาวเทาก็จะเป็นสีที่ดูแบบสะอาดสะอาดนะคะ ดูแบบคลาสสิกเนาะ ใครที่อยากได้รถสไตล์มินิมอลบอกเลยว่ารุ่น Prestige นะคะ น่าจะตอบโจทย์ของแต่ละท่านได้ดีเลยสำหรับสายมินิมอลนะคะ น้อยแต่มากคือรุ่นนี้นั่นเองเนาะ ในส่วนของตัวเฟรมตัวบอดี้เป็นสีขาวตัดกับสีเทานะคะ ในส่วนของตรงใต้เบาะตรงนี้ แล้วก็ให้เบาะมาเป็นสีดำนะคะ คันต่อไปก็จะเป็นสีสุดท้ายละ คือสีดำ ทั้ง Prestige ทั้งสามสี เนื้อสีของเขาจะเป็นแดงเงา เป็นสีเงานะคะ ทั้งสีแดงก็จะเป็นแดงเงา สีขาวก็จะเป็นขาวเงา แล้วก็สีดำก็จะเป็นดำเงา นี่เห็นเนื้อสีอย่างชัดเจนเลย แล้วก็มีสติกเกอร์คำว่า Prestige อยู่ทางด้านแก้มซ้ายของตัวรถค่ะ ก็ทั้งสามคันนะคะ ก็จะเป็นรถแบบสไตล์มินิมอลอย่างที่เซลล์พี่นกบอกนะคะ ก็เน้นความน้อยแต่มากเรียบหรูนะคะ ให้ดูกันแบบ รอบๆคันนะคะ ในส่วนของสีดำกันใกล้ๆ แล้วต่อด้วยสีขาวนะคะ ด้านข้างเมื่อกี้เราเข้าไม่ได้นะคะ ก็ให้ดูกันตอนนี้เลยละค่ะ อันนี้ก็เป็นในส่วนของตัว Scoopy New Scoopy รุ่น Prestige ค่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าในรุ่น Prestige ของโฉม สองพันยี่สิบสาม ให้มาเป็นล้อแม็ก ขอบ สิบสอง เหมือนในรุ่นของ Club ทเวลฟ์ เลยนะคะ แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือในเรื่องของเนื้อสีแล้วก็ในส่วนของกุญแจนะคะ เป็นกุญแจแบบเสียบ ไม่ใช่กุญแจแบบที่เป็น smart key เหมือนรุ่น Club ทเวลฟ์ นะคะ ในเรื่องของราคาก็มีความใกล้เคียงกันมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะก็เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์แบบไม่ค้ำเริ่มต้นที่ สองพันห้าร้อย นะคะ ค่างวดก็ประมาณ สองพัน ต้นๆ ทักถามรายละเอียดกันได้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัว คุณสมบัติอื่นๆ เหมือนกับรุ่น Club ทเวลฟ์ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักตัวรถก็อยู่ที่ เก้าสิบห้า กิโลกรัมค่ะตัวนี้ แล้วก็อัตราการ สิ้นเปลืองพลังงานก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรค่ะ ในส่วนของความจุถังน้ำมันนะคะอยู่ที่ สี่จุดสอง ลิตร เหมือนกันทุกอย่างนะคะ กับตัว Club ทเวลฟ์ เลยต่างกันที่สีแล้วก็ต่างกันที่ระบบ smart key นั่นเองค่ะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะนี่คันนี้ อ่าให้ดูอันนี้ก็เป็นโฉมใหม่เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นในรุ่นของตัวที่เรียกว่า Urban ค่ะ นี่ Scoopy Urban นะคะ ตัวนี้เป็นสีฟ้าตัดกับสี ขาวนี่จริงๆมีสองสีนะคะ จะมีสีดำอีกสีหนึ่ง แต่ว่าสีดำถูกสอยไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่มีให้ชม ก็มีให้ชมแค่ในส่วนของสีฟ้าเนาะ ประกอบการตัดสินใจรุ่น Urban นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของล้อซี่ลวดอยู่ คุณสมบัติอย่างอื่นเหมือนกันนะคะ แค่ในส่วนของตัวล้อซี่ลวดเท่านั้นที่ไม่เหมือนเนาะ แล้วก็ในเรื่องของระบบกุญแจ เป็นระบบกุญแจแบบกุญแจเสียบนั่นเองค่ะ พอเป็น ล้อแบบล้อซี่ลวดนะคะ น้ำหนักตัวรถก็จะน้อยกว่าในรุ่นที่เป็น ล้อแม็กนะคะ ตัวนี้น้ำหนักตัวรถจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ กิโลกรัมค่ะ ห่างกันโลนึงนะคะ ล้อแม็กจะหนักมากกว่าอยู่ อ่า หนึ่งกิโลเนาะ นี่ตรงนี้ก็จะมีคำว่า อ่า Urban นะคะ แล้วก็มีคำว่า Scoopy ที่เป็นตัวนูนให้มา อันนี้ก็จะเป็นในส่วนด้านท้ายนะคะ สีของเขาจะเป็นสีน่ารักน่ารักนะคะ สไตล์สีพาสเทลเนาะ วัยรุ่นน่าจะชอบนะคะ เบาะเป็นเบาะสีดำ ในส่วนของครอบไม้นะคะ ก็จะมีสีฟ้าแล้วก็มีสีขาวให้มาตรงนี้ อันนี้ให้ชมกัน ก็เห็นรถครบแล้วนะคะ ทั้งในส่วนของตัวที่เป็น อ่า Urban นะคะ ล้อซี่ลวด แล้วก็ตัวที่เป็น Prestige เนาะ ล้อแม็กโฉมใหม่ล่าสุดของทาง Honda นอกจากนี้เนาะยังมีในส่วนของตัวที่เป็น ล้อแม็กที่เป็นขับทเวลนะคะ ก็มาครบสี่สีเลย อันนี้ก็สามารถเลือกได้นะคะว่ารุ่นไหนโดนใจถูกใจ อของลูกค้ามากกว่ากัน และสำหรับท่านที่ถามว่าแล้วตัวเก่ายังมีอยู่ไหม ของทางชาญยนต์ยังมีนะคะ อย่างที่อยู่ในคลิปของเซลล์นกเนี่ย จะมีอยู่สองคันนะคะ ก็คือสีขาวชมพูคันนี้ แล้วก็สีแดงคันนี้ค่ะ ซึ่งสองคันนี้นะคะ เป็นตัวโฉมเดิม เนื้อสีก็จะมีความคล้ายเดิมต่างกันที่ในส่วนของสติกเกอร์ แต่ว่าสิ่งที่ต่างก็คือในเรื่องของโปรโมชั่นค่ะ ตัวโฉมเดิมนะคะ รับรถเริ่มต้นที่ศูนย์บาทค่ะ ไม่ต้องใช้คนค้ำประกันนะคะ เหลือไม่เยอะแล้ว ใครอยากได้แบบ ลายเดิม แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ บอกเลยว่าต้องมาที่ชาญยนต์ค่ะ ยังมีให้คุณได้เลือกนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปจะมีรถรุ่นไหนนะคะ มานำเสนอ ให้กับลูกค้านะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะ และเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซลล์นกต้องขออนุญาตกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ